สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะที่กำลังติดตามช่องแม่โป๊บพารวยสำหรับวิดีโอชุดนี้นะคะจะเป็นชุดของวันที่หนึ่งนะคะหวยวันที่หนึ่งเมษายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้าในชุดสองตัวล่างนะคะ ก่อนอื่นนะคะก็ฝากติดตามช่องแม่โป๊บพารวยนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งนะคะ กด subscribe นะคะเพื่อ เป็นกำลังใจให้กับผู้จัด เนาะคำเตือนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเนื้อหาในวิดีโอนี้เป็นเพียงการคำนวณแนวทางที่ให้นี้สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการเล่นพนันหรือสิ่งผิดกฎหมายทุกกรณี ไปดูกันนะคะสองตัวล่างของวันที่หนึ่งเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้าผู้จัดได้จัดชุดให้ดังนี้นะคะ ชุดสองตัวล่างงวดวันที่หนึ่งเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะคะ วิ่งเก้าเน้นแปดอ่าวิ่งเก้านะคะ ชุดสีแดงขีดเส้นแดงนะคะห้าเก้า สองเก้า แปดเก้าเป็นตัวเน้นนะคะสำหรับสองตัวล่าง แล้วก็ชุดรองคือหนึ่งแปด หกแปด สองแปดแล้วก็ห้าหกนะคะ อ่า ถ้าหากชอบก็กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้นะคะถ้าไม่ชอบกดผ่านได้เลยเนาะ เอ่ออีกอย่างหนึ่งนะคะฝากให้กับทุกท่านไว้ การซื้อนะคะการซื้อหวยนะคะมันเป็นการเสี่ยงเนาะผู้จัดเองก็ไม่รู้ว่า ตัวเด็ดๆตัวเน้นๆตัวนั้นตัวที่จะออกตรงๆของวันที่หนึ่งเมษายนเนี่ยรางวัลที่หนึ่งเนี่ยเป็นตัวไหนนะคะสิ่งที่ให้เป็นเพียงแนวทางการคำนวณ แล้วก็เป็นศาสตร์ของวันเวลาแล้วก็ตัวเลขที่ให้นะคะ ก็เล่นให้มีสตินะคะเล่นอย่างมีสติ แล้วก็อย่าเล่นทำให้ตัวเองเดือดร้อนเนาะ ฝาก ให้กับทุกท่านได้ใช้สติแล้วก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ แล้วก็หวังว่าวันที่หนึ่งเมษายนทุกท่านจะได้ขอบคุณวันที่หนึ่งเมษายนแล้วก็รวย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 กันทุกคนนะคะสวัสดีค่ะ